เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมนุษย์แต่ละคนถึงไม่เหมือนกัน ความต่างทั้งหมดของมนุษย์มาจากยีนและ DNA ทำไมบางคนกินเยอะ แล้วไม่อ้วน ทำไมบางคนกินกาแฟแล้วนอนหลับ ทำไมบางคนตกหลุมรักคนแบบเดิมซ้ำๆ ไม่ว่าเราจะคิดว่าตัวเองปกติมากแค่ไหน มันก็จะมีสักคนบนโลกที่มองคุณเป็นคนแปลกอยู่ดี แล้วอะไรกันนะ ที่อยู่เบื้องหลังนิสัยแปลกๆของเราอีกมากมาย มาเข้าใจความต่างของมนุษย์ด้วยยีนและ DNA กับหนังสือเล่มนี้ ยินดีที่รู้จักฉัน Pleased to meet me.